ครับแม่ๆ เอฟซีครับผม สวัสดีครับ เอาต่อสู้ก็ได้ สวัสดีครับผม อ้าว ล่ามช้างเสร็จก็หาหน่อไม้ครับผม นี่ครับผมหน่อไม้ โอ้ หน่อไม้ นี่ครับผม หน่อไม้น้อยไง ต่อกันเลย หน่อไม้จะได้หลายแท้ เราก็หาหน่อไม้ไปทำกับข้าวนะครับผม หน่อไม้บืดบ่ใหญ่ ช้างหาหน่อไม้เฮือน เออ ใช่ก็หาหน่อไม้เฮือน ใช่ก็ซอยคุณตาหาหน่อไม้ นี่หน่อไม้ เฮ้ย ใช่แยกเอา ไม่ได้ ใช่ หากินเอง นี่ เอา ใช่เอา นี่ ใช่ก็สวัสดีครับก่อน ไม่หักกินเองเลยใช่นี่ หน่อไม้บืดว่ายากอีบางลางมาไม่มีหน่อไม้ โอ้ นี่หน่อไม้ นี่ ให้พาชายหาหน่อไม้ เอ้า นี่หน่อไม้นี่ เอาชายเอา เอาชายเอา ฮะ หักหน่อไม้ดูพิษ หักหน่อไม้ดู นี่ นี่หน่อไม้สดๆ จังแซ่บ มาถือคู่เนาะ หาหักหน่อไม้ หน่อไม้สดๆ แซ่บ หน่อไม้เต็มป่าว่าหน่อไม้ หน่อไม้ เจ๊ปาง หน่อไม้ พาพรานวิทย์หาหน่อไม้ครับผม ฟันเอาเลยวิทย์นี่ ฟันเอาเลยนี่ ฟันเลยนี่ เอา นี่ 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 ฟันเอาจำๆ เลย ฟันจำๆ เลย ฟันไปทำกับข้าวครับ หาไปทำกับข้าวครับผม เออ จำๆ เลยนะ เออ เออ นั่นละ หักเอาเครื่องน้ำ หักเครื่องน้ำ นั่นละ นั่นเด้ เกาะหน่อหนึ่ง ติดกันนั่นเด้ เออ นั่นแหละ หักเอาเลยนะ หักเลยมันใหญ่อ่อน เออ นั่น หักเอาสูงๆ นี่ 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 เออ น้อย นี่ น้อย มาแต่ขอมาจะถือเองนะ แล้วคันสกินก็ไปในคุเลย เออ พาพรานวิทย์หาหน่อไม้ครับ ล่ามช้างเสร็จเราก็หาหน่อไม้ ไปทำกับข้าวกินนะครับผม ฮะ มาทางนี้เนาะ นู่น นู่น อู้ เต็มเลยนู่น นู่น เต็มเลยนู่น เต็มเลยนู่น มีแต่หน่องามเลย นี่ มีแต่หน่องามเลย ฟันเลย นี่ก็หน่องามเลย นี่ก็หน่องามเลย เออ ฟันเลยอ่ะ ต้องกันตำดอก เออ นี่หน่องามเลยเป้เอ้ย เออ มันแก่เกินน่ะ หักเลย หักเลยน่ะ หักเลย บ่ต้องฟัน เออ นี่ เออ ฟันเลยน่ะ
เห็ดปวกบ่ออกบ่
จักเด หาเห็ดปวกพร้อมน้อยพร้อมดิ นั่น หน่อหนึ่งอ่ะแน่ นั่น นั่น หน่อหนึ่ง หักเลย หักเลย บ่ต้องฟัน
เนี่ยได้ตั้ง 2 โลว่า
ฮะ เห็ดปวกนะ
เก็บเอาอยู่
ไป
ป่ากล้วย
ไปหาอีก หาแต่กอนี่ก็อิ่มตัวนี้ พูนกอทั้งแห่งหลายแห่ง อย่างเอาคุไปใส่ หาเห็ดปวก โอ้ นี่เด้ นางอยู่ใกล้ๆ ตัว หาไปหานอนู่น นี่ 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 หักเลย นั่น หักหน่อยเงาแห่ใช่เนี่ย เออ นั่น อีกหน่อหนึ่งเงาเงาเงา ให้ใช่เนี่ยนั่น ใช่หาหน่อยนั่น ใช่ก็มาหาหน่อไม้ครับ หักหน่อยเงาให้ใช่เนี่ยเป้ เออ ละ เออ หักแข็ง โอ้โห <laughs> นั่นแหละใช่ ไอ้ชายก็มาหากินหน่อไม้เฮือน ชายก็หาหน่อไม้เหมือนกันครับ อยู่ใต้ต้นไม้ไผ่นะครับ ชาย ไป หาทางนู้น ถือมา ไปกอใหญ่อีก มา มา ดูกอทางนู้นอีกนะ เออ หน่อไม้ เสร็จแล้วเราก็ไปหาหน่อไม้นู่น ยายมาจากตลาด มา เอากับข้าว พานิดหาหน่อไม้ก่อนนะ หน่อไม้เยอะแยะเลย นี่ มีไหมหน่อไม้เนี่ย นี่ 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 คือจับเลย นี่ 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 หักเลย หักเลยนะ นั่น นั่น ฟันเอานั่น ฟันเอานั่น เฮ้ย ฟางบ่มีหน่อไม้เนาะ ฟันแล้ว เออ นั่นแหละ เออ มันอีกเต็มเลยเนี่ย อันหน่อหนึ่งนั่น หักเลย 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 เออ นั่น นี่อยู่เลย เต็มเลย อู้ หน่อไม้หลาย อยู่ป่านี่หน่อไม้หลายแฮง เออ โอ้ ฟันเอาเลยเลย มาเบิ่งก่อนนั่น เบิ่งก่อนนั่น มา มา ถือคุมา เต็มหน่อยแล้ว นู่น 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 นี่หน่อใหญ่ พิษนี่ เนี่ย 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 เต็มเลย นี่ นี่ คนเอานี่ ฟันเอานั่นสองหน่อ เออ หน่อไม้ นี่นะครับผม เออ หน่อไม้เยอะเลย นี่ก็หน่อหนึ่งอีก หาหน่อไม้สนุกเลย นี่ข้าวเย็นของเราครับผม หักไหม เออ หักไหม ฮะ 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 รุ่นก่อนนั่นเองกันนะ เอาอีกจักหน่อยก็พอ ฮะ นี่ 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 ส่วนกอนี่ยัง มีหน่อไม้ไหมนี่ กอนี่ เออ นี่ไง หน่อไม้ นี่ไง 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 เออ หักเลยฮะ อยู่อีก อยู่อีก ฮะ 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 เออ หน่อขึ้น หน่อขึ้นเยอะเลย หน่อไม้ครับ เราก็ได้เยอะแล้วนะครับผม ดูกอนั้นเด้อ กอหน้าเด้อ นี่ไง เออ เราก็หาหน่อไม้ทำกับข้าวกินนะครับผม วันนี้ฝนตก ไม่ได้หาเงินก็หาหน่อไม้ <laughs> นี่ไง นี่ไง วิทย์นี่ วิทย์ นี่ นี่ หน่อนึง มาละ นี่ไง นี่ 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 หน่อหนึ่งอีก ใหญ่เลยนี่ นี่ นี่ หักเลย โอเค โอเค อิ่มแล้ว เต็มนี่ พอแล้ว ไป พอแล้ว ได้เต็มแล้ว